วันนี้เป็นวันไหว้นะคะ ชาวไทยเชื้อสายจีนในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla ค่ะ ก็มีการตั้งโต๊ะนะคะไหว้เทพเจ้าตามความเชื่อ ขณะเดียวกันนะคะหลังจากที่มีการไหว้พระที่บ้านเสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็ได้มีการนำครอบครัวนะคะเดินทางไปกราบไหว้ขอพรตามศาลเจ้าต่างๆ กันอย่างคึกคักค่ะ บรรยากาศในตัวเมืองหาดใหญ่นะคะ วันนี้เป็นวันตรุษจีนค่ะ ก็ได้มีการประดับประดาตกแต่งไปด้วยโคมไฟสีแดง ประชาชนและก็นักท่องเที่ยวนะคะ พากันแต่งกายด้วยชุดสีแดง เพื่อเฉลิมฉลองการก้าวเข้าสู่เทศกาลปีใหม่ของชาวจีน โดยวันนี้ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่นะคะ ชาวไทยเชื้อสายจีนในตัวเมืองหาดใหญ่ก็มีการตั้งโต๊ะ อาหารคาวหวาน ขนม และก็ผลไม้มงคล บริเวณหน้าบ้านรวมถึงธุรกิจโรงแรมห้างร้านต่างๆ เพื่อที่จะไหว้เทพเจ้าตามความเชื่อ และก็ขอพรให้ครอบครัวประสบแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรง การงานธุรกิจเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง ขณะเดียวกันนะคะบรรยากาศที่มูลนิธิมิตรภาพสามัคคีท่งเสียเซี่ยงตึงหาดใหญ่ ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาชาวไทยเชื้อสายจีนในพื้นที่ รวมไปถึงนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย และชาวต่างชาติโดยเฉพาะมาเลเซียสวมใส่เสื้อสีแดงค่ะเดินทางนำผลไม้มงคล ทั้งส้มแอปเปิลกล้วยและก็ขนม ไปไหว้สักการะขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ภายในมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีท่งเสียเซี่ยงตึงหาดใหญ่กันอย่างคึกคัก รวมไปถึงการขอพรจากเทพเจ้าแห่งโชคลาภหรือเทพเจ้าไฉซิงเอี๊ยะในช่วงเทศกาลปีใหม่ของชาวจีน เพื่อครอบครัวมีแต่ความสงบสุขตลอดปี 2568 ซึ่งปีนี้นะคะมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีท่งเสียเซี่ยงตึงหาดใหญ่ ยังได้มีการจัดงานตรุษจีนและงานประเพณีแห่พระสะเดาะเคราะห์ฉลองครบรอบการก่อตั้งมูลนิธิท่งเสียเซี่ยงตึงนะคะ ปีที่ 67 ตลอด 10 วัน 10 คืนอีกด้วย ขณะเดียวกันที่โรงเรียนศรีนครมูลนิธิในตัวเมืองหาดใหญ่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งค่ะ ที่ปีนี้ได้มีการจัดงานเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีน ระหว่างวันที่ 28 มกราคมถึง 2 กุมภาพันธ์ เพื่อร่วมการสืบสานประเพณี ในช่วงเทศกาลตรุษจีนที่สืบทอดกันมาอย่างช้านาน ขณะเดียวกันปีนี้นะคะก็ถือเป็นอีกปีค่ะที่ภาคธุรกิจและก็ภาคเอกชนนะคะ รวมถึงหน่วยงานภาครัฐได้ร่วมมือกันในการจัดงานขึ้น เพื่อกระตุ้นและก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจ ส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัด songkhla ซึ่งคาดว่าจะสามารถกระตุ้นเม็ดเงินรายได้ จากภาคธุรกิจท่องเที่ยวได้หลายร้อยล้านบาท ในช่วงเทศกาลตรุษจีนปีนี้ค่ะ